ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ยินดีต้อนรับท่านธนากร ดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะผู้ติดตามทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ได้สรุปรายงานผลการตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จำนวน 6 นโยบาย 27 จุดเน้น เฉพาะนโยบายและจุดเน้นที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ นโยบายที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 1.1 การดำเนินงานตามแผน มาตรการ ด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรในการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย มีมาตรการการป้องกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ดังนี้ จัดระบบรักษาความปลอดภัยของผู้เรียนในการเข้าร่วมกิจกรรม ในสกร.ตำบล ตรวจสอบสถานที่ ซ่อมแซม ปรับปรุง ทำความสะอาด พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ จัดให้มีการระบายอากาศที่ดี หากมีเครื่องปรับอากาศให้ทำความสะอาด ระบบระบายอากาศอย่างสม่ำเสมอ มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงาน 1.2 การจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สถานศึกษาดำเนินการตามมาตรการการปลูกฝังเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ตรวจดูความเหมาะสมของสถานที่ที่จัดกิจกรรมโครงการที่ปลอดภัย จัดครูและบุคลากรคอยควบคุมดูแลให้อยู่ในระเบียบวินัย จัดระบบดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอันตราย 1.3 การป้องกันควบคุมต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาดำเนินการตามมาตรการการปราบปรามเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา นโยบายที่ 2 การยกระดับคุณภาพการศึกษา 2.1 การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย จัดการศึกษาใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ยึดความสามารถของผู้เรียนเป็นหลัก มีความสุขในการเรียน มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วม และนักศึกษาสามารถพัฒนาทักษะการเรียน มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น 2.2 การพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ดำเนินการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้การสอนออนไลน์และออฟไลน์ ด้วยระบบแอปพลิเคชัน Google Classroom และแอปพลิเคชัน LINE 2.3 การพัฒนาครูในด้านการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำเครื่องมือดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียน ก่อนเรียน ระหว่างเรียน ตามสภาพจริง ตามบริบทของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ 2.4 การจัดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย มีหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกระดับ มีส่วนร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้ เพื่อให้เกิดสมรรถนะหลัก และการพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ บริหารจัดการชั้นเรียน ด้วยการใช้ระบบช่วยเหลือผู้เรียน Facebook กลุ่ม LINE กระตุ้นการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อ นวัตกรรมที่หลากหลาย เช่น แบบฝึกหัดจากใบงาน ใบงานออนไลน์ เรียนรู้จากสื่ออีบุ๊กและ YouTube เป็นต้น 2.5 การพัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์ของผู้เรียน ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ NFE LMS ระบบเรียนออนไลน์ มาใช้ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าเรียน ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และทบทวนบทเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา 2.6 การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองศีลธรรม และการเสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่ทันสมัย น่าสนใจ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน สถานศึกษามีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองศีลธรรม และการเสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมือง จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนใช้ชีวิตประจำวันร่วมกับผู้อื่น โดยรักษาสิทธิของตนเอง เคารพสิทธิของผู้อื่น และรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง และสิ่งแวดล้อม 2.7 การส่งเสริมให้ความรู้และทักษะด้านการเงินและการออมให้กับผู้เรียน ได้ตระหนักถึงการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกในการออมเงิน จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยการบูรณาการ เข้ากับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยส่งเสริมให้นักศึกษารู้จักบริหารจัดการการใช้เงิน มีทักษะและเป้าหมายที่ชัดเจนในการออม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม 2.8 การพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและผลลัพธ์ที่ตัวผู้เรียน ได้จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าผู้เรียนทุกคนจะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพจากสถานศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ นโยบายที่ 3 การสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย 3.1 การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการเพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ความก้าวหน้าของการดำเนินงานตามนโยบาย ได้ให้ครูและบุคลากรจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักศึกษาทุกคนที่ลงทะเบียนเรียนในแบบขอจัดตั้งกลุ่ม และข้อมูลเด็กที่ตกหล่น เด็กออกกลางคัน ที่ต้องดำเนินการติดตามค้นหา จำนวนเด็กที่ยังไม่ได้ติดตาม จำนวนเด็กที่ติดตามพบตัว และติดตามแล้วไม่พบตัว ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา 3.2 การส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายพิเศษและกลุ่มเปราะบาง รวมทั้งกลุ่ม NEET ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมตามความจำเป็นตามศักยภาพ 3.3 การจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อให้ทุกกลุ่มเข้าถึงการศึกษา การเรียนรู้ และการฝึกอาชีพ มีการจัดการศึกษาตามความถนัดความสนใจและศักยภาพของผู้เรียน ในรูปแบบการฝึกทักษะอาชีพ การเข้าสู่อาชีพ การพัฒนาอาชีพ การจัดทำหลักสูตร การคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าดีเด่น จัดทำ QR Code ในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ นำเสนอเผยแพร่ ให้ผู้รับบริการลูกค้ารับทราบข้อมูล นโยบายที่ 4 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 4.1 การพัฒนาสมรรถนะอาชีพ โดยการ Reskill Upskill และ New Skill ในทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งผู้สูงอายุ ดำเนินการตามนโยบาย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในรูปแบบกลุ่มสนใจ และรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพระยะสั้น รวมทั้งมุ่งใช้กระบวนการศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมและชุมชน ให้พึ่งตนเอง ได้ตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายที่ 5 การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ 5.1 การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการตามหลักเกณฑ์และการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ หลักเกณฑ์ PA การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการตามมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิทยาฐานะ เพื่อสร้างความเข้าใจในหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ขอจบการนำเสนอสรุปรายงานผลการตรวจราชการ และติดตามประเมินผล การจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 เพียงเท่านี้ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนผู้รับบริการเป็นคนใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง ภายใต้การบริหารงานโดย นางมายุรี สัตยไพศาล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 25 คนประกอบด้วยข้าราชการครู 2 คน ครูอาสาสมัครศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ 3 คน ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำตำบล 17 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน ครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 1 คน และบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ 1 คน มีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำปีการศึกษา 2566 ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 209 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 968 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,745 คน รวมทั้งสิ้น 1,922 คน ผลการดำเนินงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำปี 2566 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 พอสังเขปดังนี้ 1. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับม.ต้น 3. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทย ระดับม.ปลาย การศึกษาต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่อง 3 กิจกรรม 3 หลักสูตร ดังนี้ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้จัดโครงการอบรมประชาชน หลักสูตรรู้เท่าทันภัยชีวิตภัยสังคม 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมเสริมสร้างและอนุรักษ์ภูมิปัญญาเมืองเกต สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ 3. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดโครงการฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย จัดโครงการส่งเสริมการอ่าน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน สู่แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด และตามภารกิจหน้าที่พิเศษจากกระทรวงศึกษาธิการและภาคีเครือข่าย ให้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการ กิจกรรมทุกกิจกรรมด้วยอาศัยภาคีเครือข่ายร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมด้วยดีตลอดมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรวิสัย ขอจบสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ